อ่าเจริญพรว่าไงโยม
ครับโทรจากไหนครับพระอาจารย์ครับ
โทรจากศรีสะเกษโพธิ์ศรีสุวรรณ
โอ้ศรีสะเกษนะครับ พระอาจารย์มี
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
พระอาจารย์จะมีแนวทางมาฝากญาติโยมใช่ไหมครับผม
โอ้ยเลขอาตมาไม่ใช่เลขยาวนะจะมีอยู่ทั้งหมดสามหางเอง
สามหางสามคู่สามหางเข้ามากี่งวดแล้วครับพระอาจารย์
เออสามตัวนี่จะมีแปด สอง ห้า แปดห้าสองแปดแปดห้าสองก็แปดหนึ่งห้านี่แหละ
ครับพระอาจารย์ครับขออนุญาตครับเข้ามากี่งวดแล้วครับผม
งวดที่แล้วก็ได้หวยเข้ามานี่งวดที่งวดที่สี่แล้วนี่งวดที่ห้านี่จะจะไปจะถึงอยู่เนี่ย
โอ้เป็นเลขคำนวณหรือว่าเป็นเลขนิมิตฝันยังไงครับ
เลขคำนวณเองโยมไม่ได้ไปนั่งเอาเลขไปคำนวณออกมาแต่ว่าคิดแล้วมันมันเข้าตรงเปี้ยเปี้ยแต่ไม่มีใครสนใจนะทางบ้านเนี่ยอาตมาไม่มีใคร เขาไม่เขาเขาเขาไม่ชอบเล่นหวยนะ
โอ้ โอ้ครับครับ
เลขเขาชอบไปเล่นหวยอาจารย์อื่นแล้วอาตมาก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรว่าใครก็หรอก
ครับ
วันที่แล้วก็ได้สองแปดสามศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับโอ้เข้าตรงๆเนาะแปดสามเนาะอาจารย์เนาะ
เออเข้าตรงๆนะแต่เขาไม่เอากันเองอ่ะเขาไปซื้อแต่แปดห้าแปดเจ็ดอะไรนู่นเก้าแปดเลขแม่น้ำหนึ่ง
ครับ
โปเฟียอะไรนู่นก็ไปเข้ากันอยู่นะ
ครับ
แต่ว่านี่มันจะมีอยู่เด้อจดเอาไว้เลยแปด หนึ่งห้า
เข้าเรื่อง
จดไว้เลยเดี๋ยวจะบอกแปดหนึ่งห้า
ครับ ให้ตัวเลขเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ให้ให้เป็นตัวเลขเลยแปดหนึ่งห้าห้าแปดหนึ่งอะไรแล้วก็แปดหนึ่งห้าแปดแปดห้าอะไรนี่แหละครับกันเนาะ
ครับ ครับ อ่ามีอ้าวสำหรับอ่าขอขออนุญาตนะครับอาจารย์
อ่าว่าอะไรเอาอะไร
สำหรับ เลขให้เลขบนก่อนใช่ไหมครับมีมีเลขล่างเลขบน
เออเลขบนเลขบนเลขบน
ฮะ
เลขบนนี่แหละสองหนึ่งห้าไอแปดหนึ่งห้าเลขบนเลย
อ้าว เอาเด่นบนนะครับ
อ่าเด่นบนก็แปดตัวตั้งแปดตัวเดียวเลย
เด่นบนวิ่งบน
วิ่งบนแปดตัวหนึ่ง
แปดตัวเดียวนะครับ
แปดตัวเดียวเลยแปดตัวเดียว
ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนอะสามตัวเหมือนกันตัวนี้กันตายไปแต้มหนึ่งก็คือมีศูนย์
ครับ
เออศูนย์
ครับครับตัวอะไรบ้างครับ
แปดห้าแปดศูนย์
สามตัวบนนะครับ
เออสามตัวบนแล้วก็ห้าแปดศูนย์เท่านั้นเองแล้วก็มาตัวล่าง
สาม สามตัวบน
สามเก้าเก้าสาม
ห้าแปดห้าแปดศูนย์ใช่ไหมครับ
ห้าแปดศูนย์ก็สามเก้าเด้อ
ห้าแปดศูนย์สำหรับล่างตัวไหนครับ
สามเก้าไอ้สามเก้าสามเก้า
ล่างสามเก้าโอ้ล่างสามเก้ามาหลายอาจารย์เลยครับ
อ่า นี่ตัวนี้อาตมามั่นใจเลขภายในล่างข้างบนเนี่ยมันต้องมาเลย เบอร์เข้าทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
ครับ
บางทีให้ไปแล้วเนี่ยตัวที่ให้ข้างบนมันมาออกล่างมันมีออกข้างล่างข้างบนนะโยมนะ
อืม
ถ้าใครตัดเป็นเนี่ยจากห้าแปดหรือว่าแปดศูนย์ห้าห้าแปดศูนย์เนี่ยที่ให้ไปเนี่ย
ครับ
ก็แปดหนึ่งห้าบางทีจะเป็นเลขล่างก็ได้นะ
ครับอาจจะเป็น
เป็นแปดศูนย์เนี่ยไม่แน่
อาจจะเป็นล่างก็ได้นะครับ
เออเดี๋ยวนี้อาตมาตัดให้ไปเองให้ไปตัดกันเอาเอง ไปพิจารณาเป็นแนวทางแล้วก็ไปคำนวณเอาเองนะ
อืม ครับโอ้พระอาจารย์พูดฉะฉางดีนะครับ
เอออาตมาไม่ได้อ้อมความว่าเลขที่ให้ไปถ้าใครตัดเป็นได้กันแทบทุกงวดเลย
ครับ
งวดก่อนเนี่ยจะเข้าสามตัวนำเป็นแต่ไม่มีใครซื้อนะไอ้แปดอะไรสองห้าสองหกหนึ่งอาตมาให้สองห้าหนึ่งกับสองหกหนึ่งขึ้นแต้มเดียวแต่ไม่มีใครซื้อนะ
ครับ
มันก็ไปเข้าเต็มเต็มเลยไม่มีตัวกลับอะไรเลยมันไปเข้าสองห้า สองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งคืออาตมาเรียกอาตมาถ้าออกออกแต้มก็ขึ้นขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับ
มันเป็นแบบนั้น
ครับ
อาตมาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะโยมก็อยู่กันแบบเงียบๆแบบโอ้เห็นเขาว่าเลขดังๆดังๆอาตมาว่ามันจะดังได้กี่งวดเนาะคน
ครับพระ ครับ
ถ้าเราแบ่งปันเราไม่พึงพาอาศัยถ้าเราไม่เห็นแก่ลาภสักการะ คือช่วยญาติโยมคนตกทุกข์ได้ยากเอาไปแทงเอาไปดู จะให้ไม่ให้อาตมาไม่เคยไปเรียกร้องอ่ะตัวนี้ไม่เคยไปสนใจเรื่องสิ่งแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ก็แบ่งปันกันไปเผื่อเป็นโชคเป็นลาภก็ญาติโยมก็จะได้มีเงินมีตังค์ใช้ใช่ไหมครับ
เออแต่ อาตมาถ้ามีคนสนใจมาโทรเอานะโอ้ยมันถูกมาตั้งสี่ห้างวดตั้งแต่ปีกายมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะ
พอเข้าห้างวดปั๊บมันจะหยุดนะอาตมาก็จะหยุดหยุดเป็นหนึ่งงวดก่อน
ครับ
เอองวดต่อนี่จะไม่มีงวดเป็นงวดที่สองเริ่มต้นใหม่อีกที เป็นแบบนั้น
ครับ บนบนคู่
เคยพลาดเป้าเข้าตรงเปี้ยเปี้ยเลยเมื่อที่แล้วว่าใครอยากได้เลขล่างนะวิ่งเอาสามกับแปด จะวิ่งสามก็ได้วิ่งแปดก็ได้เขาก็ยังไม่วิ่งกัน
สำหรับบนนี่คือวิ่งแปดตัวเดียวนะครับอาจารย์
เออวิ่งแปดตัวเดียว
สำหรับล่างนี่ ตัวเดียวโผดโผดสามเก้าเลยนะครับ
สามเก้า
เป็นเลขที่อาจารย์คำนวณมากี่ปีแล้วครับอาจารย์ครับผมขออนุญาต
โอ้ยคำนวณมาหลายปีแล้วโยมแต่อาตมาไปจำพรรษาอยู่ราชบุรีคนราชบุรีก็ถูกกันเยอะนะไอ้สองแปดหก
อืม
เข้าทั้งสามตัวล่างเข้าทั้งสามตัวบน
ครับผม
ให้ข้างล่างห้าสามสามห้ามันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนั่นน่ะ
อืม
โอ้คนราชบุรีก็ถูกกันโอ้ฉะนั้นถูกกันแบบที่ว่าเจ้ามือที่แทบจะง่อมเลยแหละ
โอ้ครับ
แต่อาตมาไม่ได้นะบาทหนึ่งสลึงอาตมาไม่ได้ไปเรียกร้อง
ครับ
อาตมาไม่ได้ไปเห็นแก่รายได้กับใครหรอกแต่ให้ก็เอาถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรกัน
ครับ ครับ
อืมตัวนี้ก็ คือ แบบเงียบๆนะโยมเขาเอากันแบบเงียบๆมาหาอาตมาแบบไม่ให้ลงลายลงโทรศัพท์อะไรนะเอาแบบเงียบๆเลย
ครับแต่ทีนี้ผมจะขออนุญาตลงทางสื่อ ช่องทาง YouTube นะครับอาจารย์ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้เอาไปลงได้พระอาจารย์ทองไลอืมพาลงไปว่า
พระอาจารย์อาจารย์อะไรนะครับ
ทองไลพระอาจารย์ทองไล
อาจารย์ทองไลนะครับทองไลนะครับ
อาภาธโร
ทองไลแค่นี้แหละครับไล่ไล่รอเรือแล้วรอลิงครับ
ไลไลรอสไลรอลิง
จะไล่รอลิงนะครับ
ถ้าถ้าบอกญาติโยมเขาเด้อเออถ้าอยากได้ก็หัดติดต่อมาเบอร์โทรอาตมาก็นี่ที่โทรอยู่เบอร์นี่แหละ
ครับอาจารย์จะอนุญาตให้เบอร์โทร หรือเปล่าครับหรือยังไง
ว่า ศูนย์เก้าแปดแปดแปดสี่สองแปดสามห้าก็เบอร์โทรมันอยู่ในที่โทรอยู่เบอร์นี้แหละ
ครับตามที่อาจารย์พูดเด้อพี่น้องครับถ้าได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ก็ศูนย์
เออ
เก้า แปด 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 สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับ
เออเออเออ
ติดต่อทางอาจารย์ได้เลยก็ได้นะครับ
อาตมาเห็นว่าโยมบางคนชอบเล่นหวยนะบางทีก็โอ้ถูกกินถูกก็ถูกมันยังว่าเลย
ถ้า ครับ
ไม่ไม่ได้ให้เยอะเหมือนอาจารย์อื่นก็อาตมาอาตมาให้มีสองหางสามหางก็เลขล่างเงิน
ครับทุกครั้งอาจารย์จะให้แค่สองหางนะครับ
สองหางสามกับตัวตัวเลขท้ายบางทีเลขท้ายข้างข้างล่างมันก็ออกตัวบนเอาบนมาออกล่างมันตัวนี้มันมีอยู่นะ
ครับก็ระวังด้วยนะครับพี่น้องเอฟซีนะครับ
อาหางจากตัวท้ายมาออกล่างเอาตัวล่างไปขึ้นบนแน่มันเป็นแบบนั้นก็มี
ครับ ในส่วนที่ระวังก็ระวังอาจจะบนอาจจะเป็นล่างล่างอาจจะเป็นบนอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เอออาตมาก็เขียนให้ไม่ได้เนาะอาตมาบอกแต่มั่นใจว่าสองตัวมาสามเก้าบางทีก็ไปขึ้นบนก็มี
ครับก็พี่น้องก็อย่าลืมบวกบนบวกล่างน้ำเนาะอาจารย์เนาะครับผม
เออญาติโยมไหนก็ชอบเป็นโยมอยู่อยู่ที่อยู่ที่จังหวัดไหนโยม
อุดรครับผม
โอ้อุดรนี่ก็มีอาจารย์ดังหลายอาจารย์อยู่แต่หลายสำนัก
ครับ
แต่ว่าแต่ละอาจารย์ยังว่าเนาะอาตมาไม่ได้ดาวเลขคนอื่นคนไหนมาคือนั่งอยู่ในห้องนี่บางทีโอ้ คนชอบเล่นหวยทำไมมันไม่เล่นหลักแบบไม่เล่นหลักนั่นหลักนี่
ครับ
วันที่แล้วนี่นั่งอยู่คิดว่าเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่ไม่เอานะคิดว่าไปศูนย์เจ็ดหนึ่งมากกว่าก็เลย ให้ไปศูนย์เจ็ดหนึ่งกับแปดสามเท่านั้นเอง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งกับแปดสามก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าเข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ผิดผิด
งวดก่อนโน้นก็ให้ เก้าสามห้าสี่สามห้านะแล้วก็ สี่สามห้าแล้วก็เก้าสองห้า
ครับ
นั่นแหละให้ตรงนั้นแหละ งวดก่อนก่อนนู่น
ครับ
งวดก่อนนู่นก็ให้ สามเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็เก้าหนึ่งเก้าศูนย์อะไรนี่แหละจะมาจำได้ว่าเออคิดเป็นเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละ จะไปออกเก้าศูนย์อะไรก็ไม่รู้นะแต่มาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ก็สรุปแล้ว ก็ ก็สรุปแล้วก็เข้ามาทุกงวดนะครับอาจารย์ตามตามที่ผม
โอ้ยเข้ามาหลายงวดแล้วบางทีมันจะเว้นงวดหนึ่งไปเข้างวดสอง บางทีเว้นงวดสองไปเข้างวดสามไปเข้าเข้าทั้งสามตัวเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่มันมันเสียไปแต้มเดียวเนี่ยเลขสามตัวมันเสียไปแต้มเดียว
อื มครับ
ส่วนมากจะไม่เกินไปไปหลายตัวส่วนมากจะผิดตัวหน้าถ้าไม่ผิดตัวหน้าก็ผิดตัวท้ายแต้มหนึ่งเนี่ยมันแบบนี้
ครับผมขออนุญาตถามอาจารย์
โอกาสพลาดนี่น้อยมาก
ครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับอาจารย์มั่นใจ ใจสุดๆใช่ไหมครับชุดนี้นะครับ
เออมั่นใจสุดๆแล้วว่าแปดกับห้านี่หนึ่งนี่มาแน่นอนแล้วครับ
แปดกับห้านะครับ
อืม
ในในส่วนแปดกับห้านี้อาจารย์ให้
แต่ว่าสองนี่ถ้าถ้ามันถ้าว่ามันเคลื่อนแต้มเดียวก็คือสองถ้าถ้าพลาดไปก็คือสองเท่านั้นแหละ ถ้าหนึ่งไม่มาก็สองแปดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขมันจะเป็นอย่างนี้เปล่าไม่รู้
สอง
หนึ่งแปดอย่างเงี้ยให้ให้ไปห้าสองแปดบางทีเป็น สี่สองแปดนี่นี่ปัญหามัน
อาจารย์ให้สามตัวบนคือห้าแปดศูนย์
ห้า แปดหนึ่งห้า หรือว่าห้าหนึ่งแปดบางทีก็เป็นสองแปดนี่บางทีก็เป็นแบบนี้มีเคยมีอยู่นะเลขอาตมา
ครับ
มันเคลื่อนมันเคลื่อนแต้มเดียวเองอะ
ครับ
มันจะไม่ไปหลายแต้มมันอยู่อยู่แค่หนึ่งกับสองนั่นน่ะแหละ
ครับแต่อาจารย์ให้ให้วันนี้ให้ชุดนี้คือสามตัวบนคือห้าแปดศูนย์นะครับ
เออห้าแปดศูนย์ก็แปดหนึ่งห้า
กับแปดหนึ่งห้าใช่ไหมครับ
ครับครับ
แปดหนึ่งห้าอีกอีกอีก
แปดหนึ่งห้า
ครับ ก็นี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์ทองไลนะครับแล้วก็ให้มาหน่อยๆตัวแข็งๆนะครับ ห้าแปดศูนย์กับแปดหนึ่งห้าล่างสามเก้านะครับพิจารณาเอาเบิ่งเด้อเด้อ ถ้ามากชอบก็เอานะครับให้พี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ